บอดี้การ์ดเซ่อซ่ากับคุณหนูสุดแสบตอนที่สามสิบสองศัตรูที่ใกล้ตัว หนึ่งอาทิตย์ต่อมา ผมโดนบรรดาเฮียๆของเมียเข้ามาทักทายในยามค่ำคืนทุกวัน เช้าก็ยังต้องมาทำงานต่อเป็นแบบนี้มาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆแล้วการได้แอบหลับที่ออฟฟิศคือสวรรค์ของผมเลย แย่แล้วแย่แล้วสิ เสียงของคนข้างๆที่สบถออกมาเสียงดังจนผมต้องหันไปมอง มีอะไร บิล บิลของไอ้ปีเตอร์มันไม่ครบมันเบิกไป สามหมื่นแปดพัน แต่บิลที่นับได้แค่ สามหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบสอง เอง สีหน้าของบีสดูถอดสีไปเลยส่วนต่างมากมายที่หายไปทำให้สีหน้าของบีสแย่มากเขาพยายามคุยลิ้นชักหาก่อนจะทำหน้าผิดหวัง แล้วได้เช็คไหมว่าวันที่เขาเอามาให้มันมีเท่าไหร่ ผมถามคนที่เอาแต่ทำหน้าเครียด ไม่เลยไม่ได้เช็คเลยถ้าบิลมันหายไปแบบนั้นคนอื่นจะหาว่าผมทำเรื่องเบิกเกินเองหรือเปล่า เอ่อเงินที่หายไปมันมากกว่าเงินเดือนของผมอีก บีสเริ่มสติแตกผมกับคนอื่นๆต้องเริ่มช่วยบีสหาแต่หายังไงก็หาไม่เจอหรือมันจะไม่มีมาตั้งแต่แรก ผมนึกถึงรอยยิ้มแปลกๆของปีเตอร์มันทำให้ผมรู้ว่ามันตั้งใจจะเล่นแผนกเราจริงๆถ้าปล่อยมันเป็นแบบนี้ บีสต้องรับผิดชอบในเงินส่วนต่างแน่ๆ เกิดอะไรขึ้นฉันนั่งในห้องเห็นพวกแกเอะอะอยู่นานแล้ว หัวหน้าเดินออกมาเพราะเห็นเราช่วยบีสหาบิลที่หายไป บิลของเจ้าปีเตอร์มันหายไปครับ หายไปได้ยังไงพรุ่งนี้เงินออกแล้ว เออผมไม่ทราบครับผมเย็บติดกันไว้ทั้งหมดตั้งแต่วันที่ปีเตอร์เอามาให้แต่วันนี้ มาดูมันดันไม่ครบ บีสก้มหน้าพูดกับหัวหน้า หัวหน้าครับผมคิดว่ามันไม่มีมาตั้งแต่แรก ผมพูดกับหัวหน้าที่ตอนนี้คงคิดเหมือนกับผมเหมือนกัน แกทำงานช่วยมากบีสทำไมแกไม่หัดเช็คก่อนว่ามันครบไหมเฮ้ยช่างมันผู้บริหารไม่เข้ามาเป็นอาทิตย์ ตอนนี้เช็คอาจจะยังไม่ถูกเบิกจ่ายมันอาจจะยังทัน พอพูดจบหัวหน้าก็ออกจากห้องแล้วขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นบนสุดทันทีโดยมีบิสตามไปด้วยติดๆงี่เง่าจริงไอ้ปีเตอร์มันคิดบ้างไหมมันทำแบบนี้มันก็จะโดนเรื่องเอกสารที่เป็นเท็จเช่นกันแต่ถ้าคนที่มันตั้งใจจะใส่ร้ายเรา มันจะไม่เตรียมตัวอะไรเลยเหรอผมเดินไปขึ้นลิฟต์ตรงไปที่ชั้นสิบตามคนเป็นหัวหน้าและบีสด้วยปีเตอร์มันต้องการให้เราโดนต่อว่าแค่นั้นเหรอ มันหวังอะไรเล็กน้อยเกินไปหรือเปล่าทำไมผมถึงเป็นคนขี้ระแวงอะไรแบบนี้นะผมขึ้นมาถึงห้องผู้บริหารทุกอย่างมันดูแย่เพราะจู่ๆพ่อตาของผมก็เข้ามาบริษัทซะงั้น แล้วแบบนี้ใครดูแลนายหญิงกับอาเฟิงล่ะ เสียงเอะอะในห้องที่มีเล็ดลอดออกมาเบาๆแต่ก็ไม่สามารถรู้ได้ ว่าคนข้างในคุยอะไรกัน คุณชินมาทำอะไรที่นี่คะ เสี่ยวใจเดินเข้ามาหาผมที่ยืนอยู่หน้าห้องประธานบริษัทอยู่นานแล้ว ข้างในเรื่องใหญ่เลยล่ะครับ ผมถามเสี่ยวใจถึงบรรยากาศข้างใน พอสมควรเลยค่ะ คนของคุณโชคทำงานพลาด คนเป็นหัวหน้าก็ต้องรับผิดชอบ เขาเพิ่งได้รับตำแหน่งผู้จัดการมาไม่ถึงเดือน การที่เขาถูกเพ่งเล็งคงไม่เป็นผลดีแน่ๆ เสี่ยวใจทำหน้ากังวลก่อนจะถอนหายใจออกมา ทำไมถึงไม่เล่นงานผม ผมเป็นคนที่มีเรื่องกับมันนะ หรือเพราะว่าเล่นงานผมไม่ได้ เลยต้องเล่นงานคนรอบข้างแทนงั้นเหรอ แบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่พาลเลยนะ ผมยืนรออยู่นาน หัวหน้ากับบีสก็เดินออกมาจากห้อง พร้อมกับสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก มายืนรอฉันทำไม ไม่มีงานไม่มีการทำหรือไง ไป กลับไปที่ของเรา หัวหน้าเดินนำเรากลับมาที่ชั้นสอง ที่เป็นแผนกของเรา สีหน้าของหัวหน้าดูไม่ดีเลย ฉันพอเข้าใจว่าแกรีบ แต่การไม่เช็คก่อน แสดงว่าแกทำงานสะเพร่านะบีส ฉันจะเปิดรับหาสมัครคนมาช่วยแกทำงาน ท่านประธานอนุมัติแล้วนี่ เฮ้ย ตอนแรกฉันคิดว่ามีไอชินมาเพิ่มก็คงจะพอ สุดท้ายมันก็ไม่พอ รับเพิ่มอีกสักคนคงช่วยแบ่งงานไอบีสไปได้หน่อย ผู้จัดการครับ ผมขอโทษนะครับ ต่อจากนี้ผมจะทำงานให้ดีกว่านี้ บีสเอ่ยคำขอโทษด้วยสีหน้าสำนึกผิด ไร้สาระนะ แกรู้สึกผิดมาก ก็ทำงานให้ดีกว่านี้ ประธานอนุมัติการขอคนเพิ่มของเราแล้วนี่ ฉันจะรับสาวๆ เข้ามาในแผนกเรา ให้แผนกเราได้กระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อย ทำงานต่อไป ขอตัวนะ หัวหน้าพูดจบ ก็เดินเข้าห้องทำงานไปเลย งานนี้มันช่างน่าปวดหัวจริงๆเลย ผมมองบีสที่รู้สึกผิดสุดๆ ผมจะไม่ยอมให้ใครต้องมาซวย เพราะผมอีกแล้ว เฮ้ย ทำงานสิโว้ย ถ้าเงินออกไม่ทัน พวกแกโดนดีแน่ๆ แล้วคนที่แอบมองเราผ่านกระจกใสของห้อง <laughs> ก็เปิดประตูห้องของตัวเองออกมาแล้วตะโกนด่า ด้านไปเฟิง นี่เป็นสัปดาห์ที่แปดของเจ้าตัวเล็กที่อยู่ในท้อง ทำไมถึงไม่ป่องออกมานะ เจ้าท้องเนี่ย หรือลูกของฉันไม่แข็งแรง ผอมหรือตัวเล็กเกินไป แต่เพราะตอนนี้แพ้ท้อง เลยกินได้น้อยก็คงไม่แปลก ต้องหาทางกินให้มากกว่านี้หรือเปล่า ฉันยืนดูท้องของตัวเองอยู่หน้ากระจก กลับมาแล้วครับ ทำไมวันนี้อยู่ในห้อง ทำอะไรเหรอ เสียงของคนที่ถือวิสาสะเปิดเข้ามาในห้องของฉัน โดยที่ฉันไม่ได้อนุญาตเลยสักนิด เฮีย ท้องของฉันมันเล็กไปหรือเปล่า ลูกของฉันจะตัวเล็กจิ๋วไหม เขาจะแข็งแรงไหมอะคำถามของฉันทำให้คนที่ถูกถามยิ้มจนแก้มปิ ไหน ขอเฮียดูหน่อย เฮียชินวางกระเป๋าทำงาน แล้วเดินเข้ามาหาฉัน คนที่นั่งคุกเข่าเพื่อให้หน้าของตัวเองอยู่ระดับเดียวกับหน้าท้องของฉัน คนตัวสูงที่ค่อยๆเปิดเสื้อของฉันขึ้น เพื่อดูหน้าท้อง ก่อนจะบรรจงประทับริมฝีปากลงที่หน้าท้องเบาๆ เฮียทำอะไร การกระทำของเขามันทำเอาฉันแอบเขิน แล้วเต้นรัวขึ้นหลายจังหวะเลย อย่าดื้อมากสิ มาเขากังวลหมดแล้ว แบบนี้มาเขาจะเครียดนะ เฮีย เขายังตัวจิ๋วนิดเดียว ไม่ได้ยินหรอก ทำงานมาเหนื่อยไหมอะ มาบอกว่าวันไหนที่ฉันไม่ค่อยแพ้ท้องแล้ว ฉันจะไปทำงานได้ คืนนี้นอนห้องนี้ไหม สภาพเฮียตอนนี้ไม่ต่างจากศพเลย ได้นอนเต็มอิ่มสักคืน คงดีกว่าตอนนี้แน่ๆ ฉันมองคนที่ตอนกลางคืนก็ต้องหนีตาย กลางวันก็ต้องทำงาน แล้วอดสงสารไม่ได้จริงๆ ฉันพอเข้าใจว่าพวกเราทุกคนเคยโดนกันมาหมด แต่สภาพเฮียชินตอนนี้มันน่าสมเพชมากเลย อืม อยู่บ้านคงเหนื่อยแย่เลย อาทิตย์นี้เฮียหยุด เฮียจะชดเชยให้นะ เหงาใช่ไหมะ เฮียจะรีบเป็นคนที่ดีพอที่จะเป็นสามี เป็นพ่อที่ดี รอเฮียหน่อยนะ คนที่พูดจดหน้าผากลงกับหน้าผากของฉัน แล้วถูไปมาอยู่แบบนั้น ฉันก็อยากจะงี่เง่าใจจะขาด แต่เฮียในตอนนี้ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะเอาใจฉันแน่ๆ อืม ที่บริษัทมีปัญหาเหรอ อืม มีการกลั่นแกล้งกันในบริษัทน่ะ ตอนนี้แผนกของเฮียก็มีน้อยเกินกว่าจะรับงานที่มากมายไหว พรุ่งนี้เงินออกด้วย ที่บริษัทหัวปั่นกันน่าดู ตอนนี้ก็ยังไม่กลับกันเลย เฮียชินมีสีหน้าเศร้าลง เพราะงานของตัวเองยังไม่เสร็จงั้นเหรอ หรือเพราะอะไร ตอนนี้เฮียเปลี่ยนไปจากวันแรกที่ฉันได้เจอมากๆ แววตาที่จริงจัง ท่าทีที่ขึงขัง ไม่มีคำว่าผมทำไม่ได้ ในคำที่เอ่ยขึ้นมาอีก แทบจะเป็นคนละคนเลย ในเวลาแค่เจ็ดเดือนที่ผ่านมา อย่าว่าแต่เขาเปลี่ยนเลย ฉันเองก็ยังเปลี่ยน ห้ามกลับเกินเที่ยงคืนนะ เมียกับลูกรอนอนด้วย เข้าใจไหม ประโยคของฉันทำให้คนที่อยู่ตรงหน้ายิ้มออกมาน้อยๆ เข้าใจแล้วครับ รักจังเลย เฮียจะรีบกลับนะ เดี๋ยวคืนนี้จะรีบมานอนด้วย สัญญาเลย อืม ฉันตอบออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจนัก แต่เขาทำเพื่อบริษัทของป๊า เขาจะทำโอ ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ฉันมองคนที่ทำงานไม่เสร็จ เดินออกจากห้อง โดยไม่หันกลับมามองฉันสักนิด สงสัยพรุ่งนี้ฉันต้องเข้าบริษัทแล้วสิ เฮียพยายามขนาดนี้ แล้วฉันทำอะไรอยู่ แต่ระหว่างรอคืนนี้ล่ะ ฉันก็เหงานะ ฉันทิ้งตัวลงนอนบนเตียงที่ตอนนี้ว่างเปล่า ตอนนี้ไม่มีอลิส ไม่มีจีจี้ ไม่มีใครเลย มีแค่ฉัน ความเงียบมันทำให้ความเหงาคืบคลานเข้ามา อยู่คนเดียวมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ วันไหนอาหลินมา ก็ดีหน่อย แต่วันนี้มันไม่มีใครมานี่ ไม่มีเลย ทำตัวเองให้ดีพอเพื่อฉันงั้นเหรอ พูดอะไรเท่ๆ ก็เป็นเหมือนกันกับเขาด้วยแฮะ สำหรับฉันแล้ว เฮียดีพอ ตั้งแต่ฉันตัดสินใจเรียกเฮียว่าเฮียแล้ว เช้าวันต่อมา ฉันตื่นขึ้นมากับอะไรหนักๆที่พาดขวางอยู่กลางลำตัวของฉัน <laughs> มานอนกับฉันจริงๆสินะ ไม่รู้เลยว่าเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ช่วงนี้ฉันหลับลึกเกินไปมั้ยนะ แต่เพิ่งจะเคยสังเกตหน้าของเฮีย ขนตายาวจัง จมูกก็โด่ง ปากเรียวกว่าฉันเสียอีก เฮีย ตื่นเถอะ ต้องไปทำงานแล้ว มาถึงวันที่ฉันต้องเป็นคนปลุกเขาแล้วเหรอเนี่ย อืม บิลอันนี้ผมเคลียร์แล้ว เสียงงัวเงียของคนที่ยังไม่ลืมตา เหมือนกับเขากำลังละเมอฝันเรื่องงาน ถึงกับเอามาฝันเลยเหรอ อาการหนักนะเนี่ย เฮีย นี่มันสิบโมงแล้ว สายแล้วนะ ฉันแกล้งบอกเวลาที่เกินจริงเพื่อปลุกเขา แล้วพอเขาได้ยินว่าสิบโมง ตาที่ปิดก็เปิดพรึบขึ้นมา พร้อมกับสปริงตัวขึ้นมาจากเตียงทันที <laughs> นาฬิกาบนกำแพงบอกเวลาเจ็ดโมง ทำให้คนที่รีบตื่น หันมามองหน้าฉัน โอ้ แกล้งงั้นเหรอ แบบนี้มันต้องโดนแบบนี้แหละนะ คนที่โดนแกล้งตะครุบร่างของฉันไม่ให้หนี แล้วซุกไซจมูกไปตามร่างกาย ให้คนที่บ้าจี้อย่างฉันต้องดิ้นไม่หยุด อ้า พอแล้ว เหนื่อย อยากจังเลย วันไหนที่เธอไหวสะกิดเฮียหน่อยนะ ยิ้มหวานจากคนตรงหน้าทำให้ฉันต้องหลบสายตา เพราะเฮียอยากนั่นแหละ ฉันถึงท้องแบบนี้ ตอนนี้ก็ไหวนะ <laughs> ไม่ค่อยเลยฉัน ไม่ได้ทำมานานแล้วนี่นา แต่ตอนนี้เฮียต้องไปทำงานน่ะ คืนนี้นะ นัดท่านรองประธานเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเลย เราค่อยมาต่อแขน ต่อขาให้เจ้าหนูนี่กันเนอะ ตอนนี้เฮียต้องไปอาบน้ำแล้ว คนที่พูดหอมแก้มฉันฟอดใหญ่ แล้วลุกขึ้นจากเตียงทันที เพราะถ้าช้ากว่านี้ เขาอาจจะสายได้ ต่อแขนต่อขางั้นเหรอ จะให้มีสี่แขนสี่ขาเลยหรือไง ฉันก็ควรจะไปอาบน้ำแล้วไปทำงานบ้างแล้วสิ วันนี้ฉันก็จะไปทำงานด้วย ต่อให้ปฏิเสธ ฉันก็จะไป ฉันเป็นรองประธานบริษัทนะ จะให้อยู่แบบนี้ได้เหรอ ถ้าเฮียทำงานเสร็จไวขึ้น ฉันอาจจะได้ชวนเฮียไปหาน้องสาวที่อังกฤษ ฉันก็อยากจะรู้จักครอบครัวของเฮียบ้าง ณไวทัวร์ ฉันให้คนขับรถไปส่งที่บริษัท พร้อมกับอาหารกล่องใหญ่ ผลไม้ขนม อะไรมากมาย ที่ม้าคิดว่าฉันจะกินได้ ม้าจับเอาใส่กล่องอาหารจนแน่น ม้าเห็นว่าฉันจะไปทัศนศึกษาหรือไง ตุนขนมมาให้ฉันขนาดนี้ แต่ก็ดีนะ ช่วงนี้ฉันติดนิสัยเหมือนเด็กอ้วน ที่กินจุกกินจิกไม่หยุดทั้งวันเลย เมื่อมาถึงบริษัท ฉันก็เดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสอง ก็เจอคนที่มาสมัครงานรอสัมภาษณ์อยู่หน้าห้อง สามถึงสี่ คน อะไร จะรับพนักงานใหม่เหรอ อ๋อ เมื่อวานเฮียบอกว่าคนแผนกเฮียไม่พอสินะ ฉันเดินไปที่โต๊ะของเฮียชิน ที่ตอนนี้ยังทำงานก้มหน้าก้มตา ทำงานอยู่คนเดียว ก๊อกก๊อกก๊อก ฉันเคาะลงบนโต๊ะของคนที่กำลังตั้งใจทำงาน จนไม่เห็นด้วยซ้ำว่าฉันมา ตอนนี้ไม่รับบิลค่าใช้จ่ายแล้วครับ พวกเราทำเอกสารส่งบัญชีไม่ทัน ปัดเป็นเดือนหน้านะ แน่ ขนาดพูดยังไม่หันมามองหน้าฉันเลย ไม่รับของฉันได้เหรอ ฉันเป็นคนจ่ายเงินเดือนนะ เสียงของฉันทำให้คนที่ก้มหน้าเงยหน้าขึ้นมามองทันทีเลย อเฟิง มาทำไม ไหวแล้วเหรอ มาหาเฮียที่โต๊ะแบบนี้ คนอื่นจะสงสัยนะ คนที่เห็นฉันตกใจจนผงะ ก่อนจะพูดเสียงเบาๆ เพราะกลัวคนอื่นจะได้ยิน เมียมาหาต้องตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ กะว่าจะมาช่วยเฮียทำงาน อันไหนที่ว่าไม่ทัน เอามาให้ฉันก็ได้นะ ฉันกระซิบเบาๆ พอทุกคนเริ่มมองกันแล้ว ไม่เป็นไร เฮียทำได้ เอาเฟิงไปนั่งเฉยๆที่ห้องดีกว่า ตอนพักเที่ยงเฮียจะไปหา ทานข้าวดีไหม เฮียชินพยายามจะปฏิเสธการช่วยเหลือจากฉันแบบอ้อมๆ แต่ฉันมาทำงานนะ จะให้นั่งเฉยๆยังไง ขอช่วยนะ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  ฉันอยากให้งานเฮียเสร็จไวๆ ไม่เป็นไร ไม่อยากให้อาเฟิงต้องเครียด เดี๋ยวลูกจะเครียดไปด้วย แต่นี่เขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยมั้ง เฮ้ย เสียงฝีเท้าของคนที่เดินมากลุ่มใหญ่ ทำให้ฉันต้องหันไปมอง และเปลี่ยนท่าทีทันที เพราะป๊าไม่อยากให้คนในบริษัทรู้นี่ ว่าเจ้าซื่อบื้อนี่คือสามีฉัน คุณหนูไปมีอะไรหรือเปล่า ให้เราช่วยอะไรไหมครับ มาหาพวกเราถึงแผนกเลย คำถามจากคุณผู้จัดการทำให้ฉันต้องรีบหาอะไรมากลบเกลื่อน ชิน อย่าลืมกาแฟฉันล่ะ เอาไปให้ด้วยรู้ไหม พอสั่งเสร็จ ฉันก็เดินไปที่ลิฟต์ทันที โอ๊ยโกหกอะไรของฉันเนี่ย สั่งซื้อกาแฟงั้นเหรอ เป็นคำโกหกที่เสลอมากเลย โคตรจะไม่เป็นธรรมชาติเลย ฉันขึ้นลิฟต์มาที่ห้องทำงานของตัวเองที่ชั้นเก้า ห้องทำงานใหญ่ ที่มีฉันนั่งทำงานอยู่แค่คนเดียว ทำไมช่วงนี้ฉันถึงอยู่คนเดียวบ่อยจังเลยนะ ฉันเปิดคอมพิวเตอร์แล้วหาอะไรดูฆ่าเวลา นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเด็กในครรภ์ พร้อมกับกินผลไม้ที่ม้าใส่กล่องมาให้ ปากก็กิน ตาก็ดู อืม ตอนนี้เขาตัวเล็กนิดเดียวเอง ถ้ากินอาหารมากๆตอนนี้ ทุกอย่างจะตกที่แม่มากกว่าลูกสินะ อืม ผลไม้คงไม่ทำให้อ้วนหรอกมั้ง ไปฝากครรภ์ครั้งแรก เราจะรู้ได้เลยเหรอ ว่าเขาจะคลอดเมื่อไหร่ <laughs> ดีจังเลย ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงของคนที่มาเคาะประตูทำเอาฉันดีใจ จนต้องเอ่ยปากให้เขาเข้ามา แต่พอคนที่เข้ามาดันเป็นคุณปีเตอร์ที่มาพร้อมกับกาแฟหลายแก้วในมือ ความดีใจของฉันนั้นก็หายไปทันที ฉันกดหยุดคลิปเพื่อฟังธุระของคนที่มา กาแฟครับ ผมไปซื้อกาแฟแล้วเจอคุณหนูเข้าบริษัทพอดี เลยตั้งใจจะซื้อมาฝาก แต่ผมไม่ทราบว่าคุณหนูชอบแบบไหน ผมก็เลยเอามาแทบทุกแบบเลย แก้วกาแฟหลายแก้วถูกวางลงบนโต๊ะของฉัน กะจะให้ฉันตาแข็งไปถึงปีหน้าเลยหรือไงฮะเสลอจริงเลยแก ขอบใจ แค่นี้ใช่ไหม ออกไปได้ละ จะมาอยู่ทำไม เอาจริงๆ ตอนฉันอยู่คนเดียวแบบนี้ ใจมันสั่น ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันกำลังสั่น คุณหนูเพิ่งจะมาทำงาน อาจจะยังไม่รู้จักพื้นที่ในบริษัทนี้ดี ให้ผมพาไปแนะนำดีไหมครับ ผมอยู่ที่นี่มานาน เอ่อไม่ ไม่ดีกว่า คุณไปทำงานเถอะ ฉันหลบตาคนที่พยายามจะรุกฉันด้วยความกลัวน้อยๆที่อยู่ในใจ เฮ้ย จะปฏิเสธยังไงดีนะ นี่มันเวลาทำงานนะคะ งั้นตอนพักนะครับ ผมจะพาดูทุกที่เลย ปีเตอร์ยิ้มให้ฉันก่อนจะเดินออกจากห้องไป เฮ้ย คนอะไรแบบนี้เนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อก อะไรอีกล่ะเนี่ย เฮ้ย ออกไปคราวนี้ ล็อกห้องไปเลยก็แล้วกัน แต่ไม่ทันที่ฉันจะอนุญาต คนข้างนอกก็เปิดเข้ามา เคาะไม่เปิด เฮียเป็นห่วง คิดว่าเอาเฟิงแพ้ท้องจนไม่ไหว แล้วนี่อะไร ต้องสี่ห้าแก้วเนี่ย เฮียชินหยิบแก้วบนโต๊ะขึ้นมาดม ก่อนจะยกไปทิ้งถังขยะทั้งหมดเลย อู้ ทิ้งเลยเหรอ หมดนั่นเลยเหรอ เฮียจะไม่เหลือให้ฉันกินเลยหรือไง ท้องกินกาแฟไม่ดีหรอก เฮียเอานี่มาให้ เฮียชูแก้วที่บรรจุของเหลวสีขาวนวลวางลงบนโต๊ะ นมงั้นเหรอ มันดีต่อแม่และลูกนะ กินเถอะ นมจืดจะทำให้ไม่อ้วนด้วย เฮียดันของทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าฉันออก แล้วเลื่อนแก้วมาวางแทน เฮียต้องมายืนกำกับดูฉันกินขนาดนี้เลยเหรอ ฉันยกแก้วนมขึ้นมาดื่ม จนหมดในรวดเดียว ทำให้คนที่ยืนมองลูบหัวฉันเบาๆเป็นการชมเชย ก่อนจะดูว่าฉันกำลังดูอะไรอยู่ ฉันเลยกดเปิดคลิปวิดีโอที่ดูค้างเอาไว้อยู่ให้เฮียดู แล้วเฮียก็ตั้งใจดูมากเลย คนตัวสูงก้มลงมาอยู่ในระดับเดียวกับฉัน แล้วมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างตั้งใจ เขาบอกว่าสามเดือน แล้วอัลตราซาวด์ดูเจ้าหนูที่อยู่ข้างในได้ด้วยนะ ฝากท้องครั้งแรกไปกับฉันนะเฮียนะ ต้องไปสิ <laughs> เฮียจะเป็นป๋าแล้วนะ ให้เมียไปคนเดียวได้เหรอ ทำไมถึงรู้สึกดีแบบนี้ เพราะความเอาใจใส่ที่เสมอต้นเสมอปลาย แม้ฉันจะร้ายกาจแค่ไหน ก็มีเขาอยู่ข้างๆ ฉันเลือกคนไม่ผิดจริงๆ มองเฮียทำไมอะ มองตาหวานแบบนี้ เขินหมดแล้วเนี่ย รักนะคะ ประโยคของฉันทำเอาคนตรงหน้าผงะ ทำท่าอย่างกับไม่เชื่อหูตัวเอง คนอุตส่าห์บอกรัก แกมี reaction ดีกว่านี้หน่อยเซ่ แค่ฉันพูดออกมามันก็เขินจะแย่อยู่แล้ว เสียงหัวใจที่เต้นตึกตัก มันทำเอาฉันหงุดหงิด นี่เรื่องจริงหรือความฝันเนี่ย เพี้ยฉันตบเทสให้ เขาจะได้รู้ว่าความจริงหรือความฝันฮึต่อไปนี้จะไม่พูดแล้ว ตบดังขนาดนี้ รู้หรือยังว่าความจริงหรือความฝัน reaction นรกจริงๆ ต่อไปจะไม่พูดแล้ว ไปทำงานเลยไป ฉันไล่คนที่โดนตบไปทำงาน บนหน้ายังมีรอยแดงเป็นรูปฝ่ามืออยู่เลย โธ่ก็เมียจ๋าไม่เคยพูดนี่ เฮียก็แค่ <laughs> เธอเขินสินะ อ่ะ <laughs> อ่ะอ่ะเฮียไปทำงานก็ได้ พักกลางวันจะมารับไปทานข้าวนะ แล้วก็ล็อกห้องด้วยล่ะ เฮียรักอาเฟิง แล้วก็ชินน้อยที่อยู่ในท้องด้วย เฮียชินพูดพลางสบสายตาที่ตอนนี้ฉันได้ตลบเป็นระยะ ปลายจมูกที่หอมเข้าที่แก้มฉันฟอดใหญ่ มันทำให้ฉันต้องผลักเขาออก มาทำอะไรในออฟฟิศ ฮะ อายเขาจะตาย พอเฮียชินออกไป ฉันก็เดินไปล็อกประตูทันทีเลย อีกด้าน มุมสูบบุหรี่ ฮะ วันนี้คุณหนูไปมีท่าทีหลบตาฉันด้วย อาจจะเป็นไปได้ที่เธอจะเริ่มมีใจให้ฉัน กาแฟไม่กี่แก้ว ก็ทำให้เธอมีอาการขนาดนี้แล้ว ปีเตอร์ ยืดอกภูมิใจในท่าทีที่เปลี่ยนไปของไปเฟิง แต่ไอจืดแผนกบุคคลก็เข้าห้องรองประธานต่อแกเลยนะพีท ฮึหมาวัดลิอาจจะกินเนื้อหง ฉันดีกว่ามันเป็นไหนๆรวยกว่าหล่อกว่า คุณหนูไปเธอไม่ไฟต่ำหรอกนะวันนี้ฉันมีนัดจะพาคุณหนูไปไปทัวร์บริษัทสองคน ต้องมีจูบบ้างเหรอวะ แกมีหมังฝรั่งไหม ฉันให้แกทั้งกล่องเลย เฮ้ยพีทนั่นมันไอจืดนี่หว่า จัดมันสักหน่อยดิ โทษฐานที่มาเป็นคู่แข่งกับแกไง แกยังแค้นมันที่หักหน้าแกอยู่ไม่ใช่เหรอ คนเป็นเพื่อน เอ่ยยุให้ปีเตอร์จัดการชินที่กำลังมาชั้นสามกับพวกแผนกฝ่ายบุคคล ปีเตอร์เดินเข้าไปหาเรื่องคนที่กำลังหัวเราะอย่างสนุกสนาน พูดคุยกันถึงเรื่องพนักงานสาวคนใหม่ ที่จะมาทำงานในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก ไอ้หมาวัด แกลี่อาจจะมาจีบคุณหนูไปแข่งกับฉันเหรอ ไม่เจียม อยากโดนเข้าห้องเย็นอีกหรือไง แกคิดว่าหัวหน้าบ้านนอกอย่างนั้นจะช่วยอะไรแกได้เหรออ๋อมาจากประเทศเดียวกัน ก็คงบ้านนอกเหมือนกันสินะ ประโยคของปีเตอร์ทำให้โชคที่ยืนอยู่ด้วยเกิดอาการโมโห จนเกือบจะมีเรื่องกัน แต่กลับโดนคนอื่นๆดึงเอาไว้ก่อน ทุย กูอยากจะให้คุณหนูไปมาเห็นสันดานแบบนี้ของมึงจริงๆ จะด่ามึงว่าหมาก็สงสารหมา จะด่ามึงว่าเหี้ยยังสงสารเหี้ยเลย กูเรียกมึงไอ้ฟักก็แล้วกัน โชคพ่นคำด่าออกมาอย่างมากมาย แต่ไม่ได้ทำให้ปีเตอร์โกรธเลย เพราะเขากำลังอารมณ์ดี ชินที่ทนฟังอยู่นาน เดินเข้าไปหาปีเตอร์ แล้วปล่อยหมัดตรงเข้าตรงหน้าของคนที่เข้ามาหาเรื่อง จนเลือดกบปาก เขาไม่ได้โกรธที่โดนด่า เพราะเขาโดนเหน็บแนมและบูลลี่มาทั้งชีวิตแล้ว แต่เขาหงุดหงิดที่คนตรงหน้า บอกจะมาจีบเมียเขาเท่านั้นเอง โอ้ sorry คุณหนูไปน่ะไม่เหมาะกับคุณหรอกผมอยากจะทำมากกว่านี้อีกนะจะบอกให้ ถ้าไม่ติดว่าที่นี่เป็นที่ทำงาน ถ้าไม่เลิกยุ่งกับเธอคุณจะได้เจ็บมากกว่านี้แน่ๆ ชินขอแยกตัวจากทุกคนเพราะเขามีนัดแล้วทิ้งไว้แต่ปีเตอร์ที่ตอนนี้โกรธแค้นเหมือนกับไฟที่สุมอยู่ในใจ กูต้องจัดการมึงให้ได้ไอ้สวะเอ้ย อีกด้าน ป๊าคิดดีแล้วเหรอทำแบบนี้ <laughs> น้องเขยจะไหวแล้วเหรอ ใครถามคนเป็นพ่อที่ตอนนี้นั่งจิบชา ปัญหานะซ้อนให้มันต้องแก้ ประสบการณ์สร้างคนหาใช่สิ่งที่ตนมีไม่ ฉันคิดว่ามันทำได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาทุกการเปลี่ยนแปลงของวีรบุรุษต้องมีเหตุการณ์ย้ำเตือนใจก่อนมันทำงานหนักทำไมฉันจะไม่เห็นแต่ตำแหน่งประธานบริษัทตัวมันเอง ต้องเข้าใจจุดที่ต่ำที่สุดได้ก่อน ไอ้ปีเตอร์มันไม่ได้เก่งอะไรมากมายนักมันขโมยความสามารถของคนอื่นมาเก่งทั้งนั้น แต่ฉันอยากจะให้ไอ้ชินจัดการเอง พวกแกยังทำได้เลย <laughs> เพราะผมหล่อต่างหากผมถึงทำได้ อะไรทำให้มึงมั่นใจในตัวเองขนาดนี้ เฮ้ย ไปหล่อไกลๆตีนกูหน่อยได้ไหมกูหมั่นไส้ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอโทษที่หายไปหลายวันนะคะเกิดจากการทำงานหนักแล้วร่างกายเกิดงองแงขึ้นมาปวดหัวตุบๆตลอดสองวันเลยไม่สามารถแบกร่างกายขึ้นมาเพื่ออัดเสียงได้ หวังว่าทุกคนยังคิดถึงกันอยู่ไม่ทิ้งกันไปไหนนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ